เอาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
ครับหวัดดีหวัดดีอ่าหวัดดีอ่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ มื้อนี้ก็สิให้คักๆคือเก่าอืมโชคๆมันๆทุกผู้ทุกคนคือเก่ามื้อนี้อืมพุ่นล่ะอยากได้ตัวเดียวหางเดียวคือวันที่สิบอืมตามสัญญา อันนี้ให้อย่างละสามตัวอืมบนล่างอย่างละสามตัวแต่ว่าขีดเส้นใต้ให้ตัวเด่นกับตัวรองเท่านั้นขีดเส้นใต้ให้
ตองวันเลยเห็นบ่พอ
ต้องงวดเลยครับต้องงวดเลยปล่อยเท่าวันเรียกออกปั๊บปล่อยปั๊บเปิด
โอ้ ตามสูตรพ่อปรีชา
<laughs> ตามสูตร ครับ
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ
แม่นเห็นบ่เก้าเขาว่าขันโซ่ไว้ก็ขาด <laughs> เก้าตัวเดียวมาทั้งบนทั้งล่างมัน
ค่ะ
คอยบอกฮอดว่าอยู่หลักสิบพร้อมไหมจะเอาส่ำใดเนาะ
ค่ะ
ศูนย์นี่มาได้คือหลักหน่วยมันเนาะบ่ทันเจ้าของก็สิบ่ได้ทุนคืนดอกคันบ่ <laughs> คันบ่กันมันรอดตาย
อืม
<laughs> กันไว้ซื่อ
ดีแล้ว ดีแล้ว
แต่ว่าบ่ไปเว้าถึงดอกสร้างมันเถาะได้ส่ำนั้นก็
ได้หลายปานใดล่ะพ่อ
ได้ ห้าพัน แต่ยายก็บ่บอกติบอกว่าแต่บ่ถูกเท่านั้นเนาะ
โอ้ เอาเอาก็ยังดียังได้ทุนคืนเนาะ
<laughs> แล้วเขาก็จมไว้เด้อว่า
เอาไหมเนาะครับ เอาไหม
ครับแม่นอยู่จมให้อยู่เฮ้ยซื้อบ่ถูกเห็นบ่โอ้ยกูถูกกูบ่บอกมึงดอกคิดว่าอยู่
มื้อนี้มีเด็ดๆมาฝากพี่น้องแล้วมันบ่พ่อปรีชาครับ
<laughs> คันบ่ ครับเด็ดๆครับครับสูตรอุบลเด้อครับเด้อ
ครับ
เลขธูปเลขหยังบ่ได้แตะต้องให้สูตรอุบลอย่างเดียวอืม
สูตรอุบลแม่นจริง
แม่นครับแม่นเก้าคือเก้าสี่คือสี่เจ็ดคือเจ็ดเลิศว่า
ค่ะ
พ่อปรีชาก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าขาดทุนน้อยหนึงว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะครับ
ขาดคุณหน่อยหนึ่ง ตัวนางน้ำลอตเตอรี่
หมดจักใบงวดนี้พ่อปรีชา
สิบห้าใบน่ะสิตรวจว่าหั่น
หมดสิบห้าใบว่าซั่น
ครับ
มีแต่บอกว่าน่าเสียน่าเสียใจที่คุณไม่ถูกรางวัลว่าซั่นตรวจแล้วแม่นบ่ครับ
บัดนี้ซื้อหกหกเก้ามันออกห้าห้าเก้าเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่ง <laughs> นั่นแหละโอ้เสียดายอยู่มันน่าสิเป็นห้าห้าเก้าซะก็บ่เป็น
อ่ะมื้อนี้เป็นมามามื้อนี้มาขอโทษพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี นำเนาะ
อ้าวขอโทษเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
ผมก็บ่เป็นเทวดาเนาะเป็นแนวทางต่อหวยรัฐบาลคันมาก็ติดตามผมให้ก็ให้คักให้แน่ไอ้ดอกมันก็ออกทั้งสามตัวน่ะผมให้หกหกเก้ามันออกห้าห้าเก้านั่นน่ะลอตเตอรี่มันบ่ได้บาดผมก็ฟันธงให้พ่อพี่น้องคือขอโทษหลายๆฟันให้ก็เก้าสิบเอ็ดผมมั่นใจแข้งเรียวเก้าศูนย์เนาะอืมผมว่ากันไม่ได้เด้อเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งแม่นดอกผมก็ได้แน่อยู่ดอกได้ทุนคืนอยู่ดอกก็ได้เก้าศูนย์นั่นล่ะอืมเอา มันเป็นบ้าแนวทางซั่นล่ะ
บ่เป็นหยังมันเป็นแนวทาง
เพราะว่ามันซื้อวัดหลายผมน่ะ
พ่อ
ผมก็บอกแล้วผมว่าลงทุนงวดละ สี่พัน
อ่า
อืม
พ่อเป็นนักลงทุน
ครับนักลงทุน
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
แม่นมีได้มีหลุดนั่นเถอะ
ค่ะ
ถ้าหากเขาเก่งดังระดับประเทศไทยเนี่ยเขาก็หลุดคือกันมันเนาะ
อืม
สิเว้าอิหยังมัน
เอาไหมพ่อเอาไหมงวดหน้า
เออ ครับงวดหน้า
งวดวันที่สิบหกเข้าเอาไหม
อันงวดนี้ที่ผมปล่อยไปเนี่ยผมก็มั่นใจเพราะผมเนาะผมก็ปล่อยไปตามของสูตรอุบลนี่แหละมันก็ผมก็ว่าให้วิ่งเก้าตัวเดียวมั้งหั่นน่ะอยู่หลักสิบพร้อมบอกหันมองมันอยู่เพิ่นน่ะมันออกเก้าศูนย์โลดหั่นน่ะอันที่ผม
บอกฮอดหมองอยู่ติ
เออ
โอ้คักอยู่ดีเนาะพ่อวิชาเนาะบอกฮอดหมองอยู่เว้ยตัวเลขนี่บ่ธรรมดาเด้
เออ เออ บ่ธรรมดาเด้อครับ
ครับ
คันโซไว้ก็โซขาดเพิ่นว่าอืม
อืม
วางซั่นเด้อ
งวดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าวโซ่พ่อ
ครับบ่โซดอก
พ่อปรีชาสิให้เด่นตัวใดครับ
เอาเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังแหน่พ่องวดนี้
เด่นบ่ครับ
ครับเว้าตัวเด่นให้พี่น้องเพิ่นฟังก่อนครับ
เออ เด่นสุดเด้อเฮ็ดจังได๋ก็มาเด้อห้าเด่นคักตัวรองก็คือหกกับเจ็ดครับงวดนี้
ค่ะ
เด่นห้า
เด่นหาคักเด่นหาคักรองคือหกกับเจ็ดถ้าบ่มีสามตัวนี่บ่ต้องไปซื้อใส่
งวดเนี่ย
แม่นอืม
ถ้าบ่มีหา
โอ้เอฟ ซี ให้กำลังใจ
บ่มีหยังได้ก่อนพ่อ
บ่
บ่มี
ปรีชา
เป็นหยังครับคุณพ่อ
ห้าบ่มีหกมีเจ็ดเนี่ย
บ่มีหาบ่มีหกมีเจ็ดบ่ต้องไปซื้อมันบ่
ผิดคือผิด
แม่นบ่ได้เงินว่าเนาะ
ครับ ครับ
เอองวดนี้
ซื้อก็บ่ได้เงิน
บ่ได้เงินเด่นสุดคือห้าคือว่าขีดเส้นใต้แล้วตัวนี้
ขีดเส้นใต้แล้วคือหา
ครับอืม
แต่ว่างวดนี้พ่อพ่อปรีชาก็จับคู่มาให้แล้วแม่นบ่ครับ
จับมาให้แล้วอย่างละสามหางบนล่างเท่านั้น
อย่างละสามหางบนล่าง
อยากได้อยากได้สองตัวผมจะให้วันที่สิบ
ครับ
วันที่สิบ
สองตัวหมายความว่าให้สองหาง
สองหาง
ครับ
ครับวันที่สิบแน่นอนตามสัญญาว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็จะให้สองเที่ยท่านงวดนี้
งวดนี้สิให้สองเทีย
แม่น
เพราะว่าหนึ่งกับวันที่สิบจากนั้นก็เป็นวันสงกรานต์เนาะมันเกิดไปยากมายากเนาะพ่อวิชาเนาะ
แม่นวันสงกรานต์ ไปยากมายากครับแม่นอยู่
เลยสิมาเด็ดเด็ดให้วันที่เท่าไหร่ก็ครับ
วันที่สิบครับเด็ด
วันที่สิบนี่ชุดเด็ดเลยบ่ครับ
ชุดเด็ดหางเดียวครับบนล่างย่างละตัวท่านน่ะคือเก่าล่ะคือยังเก้าหนึ่งกับหกหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ ครับ
กับหกเก้านี่ล่ะเนาะอืมนี่ปล่อยแบบเก่า
ครับ แต่ว่ากระเด็ดอยู่ดอกงวดเบางหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งเนาะ
ครับอืม
ขึ้นลงแต้มหนึ่งเนาะ
แต้มลงแต้มหนึ่ง
โอ้คักคักคักอยู่
แต่ว่าผมไปกันไว้ซื้อเขาผมสิได้เก้าศูนย์นี่แต่ผมบ่มักหรอกแต่ว่ากันไว้ซื้อเป็นตัวกันของผมมันเถอะ จะให้บอกเลยบอกมัน ตัวเด่นน่ะ
อ่าอ่านให้เพิ่นฟังก่อนแล้วจังโชว์ตัวเด็ด
เอาอันนั้นมา
มีมีตัวไหนนะครับ
ฮะเอามันขีดเส้นใต้ไว้
อ่านเบิ่ง ครับ
อืมอืม สองตัวน่ะ
เอาวงกลมก็ได้พ่อ
เด่น
เอา
พ่อปรีชาวงกลมให้เพิ่นเลย
เด้อ
แล้วก็อ่านให้พี่น้องฟังก่อนครับ
เนาะ เนี่ยบักที่เด็ดเด้อ นี่แหละตัวห้าหกแหละตัวหนึ่ง เนาะเออ
ห้าหกตัวเด็ดบ่ครับ
วงกลมไปเลยเนาะ
ครับ
บักง่ายเลย
ห้าหกตัวเด็ด
อืมตัวเด่น
ตัวใดที่สิให้เพิ่นไปหยิบจับลอตเตอรี่ตัวนี้
ตัวเน้น
นี่เออ
แม่นบ่ครับ
ตัวเน้นคือหกห้าป่ะพ่อ
ห้าหก
ครับ
ห้าหก
บาทกับห้าแปดนี่
ห้าแปด
ห้าแปดห้าหก
อืม ครับวงกลมไปเลย สองตัวเลย เนี่ย นี่
มีตัวใดนะครับสามตัวมีตัวใดนะครับ
อันซุ่ม อ่าสามตัวมี ห้าแปดแล้วก็ห้าหกสิบสี่ เออเจ็ดหนึ่งห้าสองหกหนึ่ง เท่านี้ล่ะ อืมนี่ตัวหนึ่งตัวผมมัก มักคักอยู่นี่ ตัวเจ็ดหนึ่งเนี่ยเอาวงกลมให้พร้อมรถ
โอ้วงกลมให้สามหาง
อืม นั่นเท่านั้นล่ะบนล่างเด้อ บนล่างคือเก่า
ค่ะ
บนบวกล่างคือเก่าอืม บาด เลขอัน อันสามหางนี่ก็ สามห้าแปด กับสามหนึ่งสี่ สามห้าแปดกับสามหนึ่งสี่ ขีดเส้นใต้ให้นะ มันมีสามตัวน่ะ บ่ขีดกับเสื้อเอารถ สามหนึ่งสี่ สามสองห้าสามห้าแปดเท่านี้ <laughs> มันบ่ได้โดนหลายเด้ บ่ได้ว่าสิให้มะรึงมือเฟืดคือเก่าอั่น
ครับเอาพ่อหมอเอาหมุนมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันครับ
เอาเบิ่งบัดนี่ นั่นจ้าๆเลย
บางคนเพิ่นก็เฝ้า
ค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ
ครับ ครับท่าน มีเท่านี้แหละครับเป็นหวย
งวดวันที่สิบหกเมษายนนะคะ
ของไอ้สูตรอุบลเด้อเป็นแนวทางของหวยรัฐบาล คันมักก็ซื้อจับไป ใบโลดลอตเตอรี่ รับรองว่าดังอีกงวดนี้ว่าเถอะ เออ คือหานี่มาแห้งครับห้าหกเจ็ดนี่มาแห้ง หน้าบักสุดยอดเลย อืม มานั่งพอวอทาแล้วว่าเถอะคือเก่าน่ะ
ลาม ลามมาอยู่บ่พ่อ
บ่อยู่คือเก่าน่ะผมว่ามันอยู่หลักสิบโลดมันอันนี้ผมบ่ทันฟันธงดอกมาได้บัดทั้งบนทั้งทั้งหลักสิบหลักหน่วย
ครับอยากจากนี้จากน้อยนะครับ
อ่าเอาเอา งวดก่อนนี่ผมฟันธงให้แล้วคือเก่าน่ะมาหลักสิบอ่ะ
ชุดสามตัวมีสามหนึ่งสี่
ครับ
สามสองห้า
มัน
ครับ
สามห้าแปด
มันได้แถว
ครับ
ครับ
อืม
เด่นห้ารองหกและเจ็ด
ครับ
ชุดนี้พ่อมันใจร้ายบันไดครับ
เต็มร้อยให้เขา มั่นใจเต็มร้อยเด่นคักคือสองตัวน่ะ เด่นว่าสิหนีบ่ได้เด้อ
อีกทั้งทีน้อยหนึงครับ
เออ หกห้ากับอ้น ห้าหกกับห้าแปดนี่น่ะ
ครับ
หนีบ่รอดบัดน่ะสองตัวนี่มักคัก อืม